สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นแก้ว TYESO นะครับผมแก้วเก็บความเย็นนะครับไซส์เป็น 40 oz นะทุกคน 1200 ml เลยนะขนาด 1.2 ลิตรเลยนะครับใหญ่หน่อยนะครับ ดูนี่กล่องแพ็กเกจมาประมาณนี้อันนี้ได้เป็นยางขอบยางวางที่รองก้นแก้วนะครับเป็นขอบยางแบบนี้เหมือนแบบประมาณกันลื่นนะครับเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันตัวนี้เป็น TS 8868นะทุกคนถ้าเป็นตัว 1200 ml นะครับปึ๊บออกมาแล้ว หมดแล้วในกล่อง มีเป็นใบแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ step 1 step 2 step 3หมดแล้วสีก็เลือกมีสีมีให้เลือกเยอะดีนะสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีหลอดแล้วก็มียางซิลิโคนตัวนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ทำความสะอาดหลอดอันนี้เป็นตัวแก้วเพื่อผมเอาเป็นเหลืองคัสตาร์ดมาทุกคนตัวนี้เป็นเหลืองคัสตาร์ดนี่โหใหญ่สะใจดีมากเลยนะตรงนี้เป็นสติกเกอร์ 1200 ml ตรงนี้มันเป็นรอยแบบเลเซอร์ยิงนะไม่ใช่รอยสกรีนนะครับมันจะเป็นเลเซอร์ยิงเอากัดเอาสีออกไปทุกคนฝาเปิดตรงนี้นะครับปึ๊บออกมา นี่นะครับตัวฝาเนี่ยผมชอบความเป็นเกลียวมากกว่าแบบที่มันเป็นขอบยางธรรมดานะคือพอมันเป็นเกลียวผมความรู้สึกว่ายังไงมันก็มั่นใจกว่านะครับแล้วจะมีเป็นเส้นขอบยางเล็กๆให้อยู่ตรงนี้นะข้างในนะครับมีเป็นใบรับประกันมาให้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีอะไรอีก ปึ๊บ ข้างในก็จะเห็นดูรอยเกลียวเขานะทุกคน อันนี้รอยเกลียวเป็นแบบนี้นะครับสองฝั่งหมุนมาดูฟืบนะครับ มี รอยประกบตรงนี้นะ นะครับตรงนี้มีรอยประกบนะครับเห็นเป็นรอยต่ออยู่นะครับแล้วก็ข้างในจะมีเนี่ย SUS 304 อยู่ทางด้านในนะครับ SUS 304 นะครับอันนี้ตัวฝาจะเป็นพลาสติกด้านบนจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็นี้เป็นขุ่นๆมี รอยเป็น mark เอาไว้ให้จับหน่อยนะครับจะได้จับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น ฝาก็จะเป็นลักษณะของการ กดออกมาแบบนี้นะครับ มีจุกยางตรงกลางให้ดูฝาแบบนี้นะครับ ฝาเปิดออกมาได้ถึงระดับนี้บิดเกลียวเข้าไปอย่างนี้โหใหญ่สะใจดีมากเลยนะครับเวลาใส่ขอบก็ต้องขยายนิดนึงนะเพราะว่ามันจะได้รัดแน่นพอดีนะครับ วางมีไอ้พวกนี้ใส่ก็ดีนะมันกันลื่นนะครับกันลื่นได้เวลาวางมันก็จะหนึบหนึบหน่อย เนี่ยต้องยัดเข้าไปหน่อยมันก็จะแน่นพอดีทุกคนแน่นปึกเลยนะครับเวลาวางก็จะมั่นใจขึ้นนั่นเองนะครับมาดูขนาดของ นี่ขนาดคนกังวลกันเยอะขนาดของ ทางด้านก้นนะครับก้นแก้วเขานะครับขนาดของทางด้านก้นแก้วประมาณ 7.5 นะครับผมเนี่ยประมาณ 7.5 เซนนะครับประมาณ 7.5 เซนก้นแก้วนะครับก็ไปดูการไปวัดลองไปวัดกันดูนะก้นที่วางแก้วในรถของใครนะครับไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับโอเคสวยดีนะถือแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอ้โหดูดีมากอะวัสดุนะครับแน่นหนาแข็งแรงสมราคาดีทีเดียวเลยนะครับทีนี้มาดูการใส่หลอดกันนะครับทุกคนแกะออกมาก่อนนะครับหลอดเป็นแบบนี้ไอ้ฝั่งที่มีรอยบากตรงนี้นะครับจะเอาไว้ด้านล่างนะที่มีรอยบากแบบนี้นะครับไว้ด้านล่างด้านบนนี้เราก็ใส่กับหลอดธรรมดานะครับเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะว่า top นะครับอันนี้ top อันนี้ bottom นะครับเราก็ใส่กับหลอดไปแบบนี้เนี่ยก็ใส่ประกอบไปแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่หลอดหมุนเข้าไปนะครับ ลองปิดดูว่ามันปิดได้ไหมนะครับตรงนี้ใส่เข้าไปให้มันลึกหน่อยก็ได้นะในส่วนของเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาหลอดขึ้นมามันจะติดนะมันจะติดช่องของช่องตรงนี้พอดีนะครับมันจะดึงหลอดมันจะหลุดนะเพราะนั้นต้องถ้าจะเอาดีๆก็ต้อง หมุนทำข้างนอกเอานะครับเอาฝาออกมาก่อน แล้วเวลาที่ใส่ตัวขอบเข้าไปกับขอบยางซิลิโคนเนี่ยเผื่อเนี่ยต้องใส่เข้าไปประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะครับหรือประมาณ 2-3 เซนเลยนะครับมันจะได้ปิดฝาง่ายๆหน่อยมันจะได้ไม่ต้องเอานิ้วไปกด แล้วก็ใส่ฝาครอบ ยัดหลอดเข้าไปในช่องฝาเขานะเรียบร้อยแล้วก็หมุนนะครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองก็เวลาปิดก็ง่ายเลยทีนี้ปุ๊บมันก็กดเข้าไปได้แล้วนะครับต้องเอามือช่วยนิดนึง ช่วยดันเข้าไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนี่ฝาก็อยู่ด้านในแล้วเห็นไหมไอตัวหลอดก็เข้าไปอยู่ด้านในแล้วนะครับ เปิดออกมาหลอดก็เด้งออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดมากไปเนี่ยมันหลอดมันจะเตี้ยไงนั่นนะผมว่าเอาเข้าไปประมาณนิ้วนึงอ่ะพอดีเนี่ยฝาตัวหลอดก็จะลอยขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้คือ ยังมันก้นแก้วเนี่ยในแก้วยังไม่มีน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะถ้ามีน้ำแข็งก็น่าจะ สูงขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับเนี่ยมันจะกดเข้าไปเด้งได้อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวหลอดนะครับไอตัวโคนข้างล่างมันอะตัวยางซิลิโคน ตัวดันหลอดนะครับ เนี่ยดันเข้าไปได้แบบนี้เข้าใจทำดีนะครับ มันก็จะหันมาด้านนี้พอดีทีนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับก็คือสามารถที่จะ ปรับ ได้สำหรับคนที่ถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับโดยการที่มันหมุนตรงนี้ได้อย่างปกติเนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานใช่ไหมถ้าอยู่ด้านนี้ก็ได้เนี่ยด้านนี้ก็แน่นแล้วเห็นไหมด้านนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาเอาหลอดใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันมันก็จะเป็นคนที่ถนัดซ้ายยกดื่มจากด้านซ้ายก็ได้นะครับแต่ถ้าคนที่ถนัดขวามันต้องยกดื่มจากด้านนี้ใช่ไหมหลอดจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับมันก็ปรับได้เนี่ยมันก็ปรับให้มาด้านขวาอะไรทุกคนมันก็หมุนได้นะอยู่ที่การใส่นะครับสมมติว่าเราต้องการที่จะใส่ให้เป็นด้านขวาแบบนี้นะเนี่ยเราใส่เราก็ต้องหันมาจากด้านนี้นะครับหันจากด้านนี้ แล้วก็ใส่ เนี่ยมันก็จะมาแน่นด้านนี้พอดีนะครับมันอยู่ที่การใส่นะคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับนะครับก็เป็นด้านนี้ก็จะคนถนัดขวาใช้งานได้นะคนที่ถนัดซ้ายยกดื่มก็จะไม่ถนัดใช่ไหมครับอยู่ที่การใส่ฝานะทุกคนเพราะนั้นถ้าเกิดว่า มาทวนอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าผมถนัดขวานะครับผมถนัดขวา ก็คือจะใช้มือขวาจับด้านนี้ให้ตรงช่องหลอดมาอยู่ทางด้านนี้นะครับผมก็ต้องเริ่มจากการเอา ตัวล็อกฝาหันมาทางด้านนี้ไอ้จุดที่เปิดอะนะครับหันมาเข้าหาตัวเรานะแล้วก็เริ่มหมุนนะครับโดยที่เอาไว้ด้านเอาที่จับอยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับแล้วเราก็หมุนไปปุ๊บมันจะมาแน่นเนี่ยมันจะมาแน่นตรงด้านนี้พอดีนะครับแล้วก็เปิด แล้วยกดื่มจากทางนี้ได้นะครับเห็นไหมยกดื่มจากทางนี้ได้ ดื่มจากปากขวด ปากฝามาตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใส่หลอดก็ได้ทีนี้คนถนัดซ้ายทุกคนคนถนัดซ้ายก็คือต้องจับด้านนี้ใช่ไหม มันก็เวลาเราใส่ฝานะครับก็อย่าลืมว่าจับด้านนี้แล้วก็เอา จุดที่เป็นเปิดฝาเนี่ยนะครับเข้าหาตัวเราก่อนนะครับ แล้วก็หมุนไป มันก็จะมาแน่นด้านนี้พอดีนี่เป็นรายละเอียดเป็นข้อเด่นจุดเด่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ของแก้วแบบนี้เพราะผมเคยซื้อแก้วใหญ่มารุ่นหนึ่งปรากฏว่า มันก็ใช้ได้ด้านเดียวนะครับมันจะไม่สามารถที่จะสลับเป็นซ้ายขวาแบบนี้ได้ แบบนี้ดีเข้าใจทำดีนะครับเข้าใจคิดดีนะฝาไม่ได้เป็นเกลียวแบบนี้เพื่อที่จะให้สลับใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายหรือขวาแล้วแต่ว่าคนถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรเดี๋ยวไปลองทดสอบเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนนะทุกคนแล้วก็ทดสอบใส่น้ำแข็งเทสดูว่าอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ เข้าใจตามชอบนี้มากนะครับ ในระบบของการล็อกฝาโอเคนะครับเดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูในส่วนของไอ้ยางซิลิโคนรองก้นแก้วเนี่ยนะครับก็วัตถุประสงค์เขาไม่ได้เอาไว้กันหยดน้ำนะทุกคนเพราะว่าแก้วสุญญากาศพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีหยดน้ำออกมาเกาะบริเวณด้านนอกแบบนี้แสดงว่ารั่วแล้วนะครับแสดงว่าเสียนะรั่วเก็บความเย็นไม่ได้นะถ้าเกิดมีไอน้ำมาเกาะนะครับ ตัวนี้มันเอาไว้กันลื่นอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นจุดกันลื่นนะเพราะว่าตัวแก้วบางทีวางกับ ตัวโต๊ะตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีลื่นได้แต่ถ้าเกิดมียางซิลิโคนรองอย่างเงี้ยหนึบดีมากทุกคนมันจะหนึบเลยนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ ป้องกันในเรื่องของลื่นการลื่นได้ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยนะจะกันลื่นได้ดีนะครับบางคนนึกว่าเอามากันเป็นพวกไอหยดน้ำนะไม่ใช่นะอย่างที่บอกว่าถ้ามีหยดน้ำออกมาทางข้างแก้วนะครับแสดงว่ารั่วแล้วมันข้างในนี่มันเป็นสุญญากาศเป็นสแตนเลส2ชั้นแล้วจะมีชั้นสุญญากาศอยู่เพื่อเอาไว้บล็อกอากาศนะครับไม่ให้ความเย็นถูกระเหยออกมาได้นะครับแต่ว่าในส่วนของด้านบนอาจจะมีบ้างนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับอาจจะมีไอน้ำอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกับความเย็นในแก้วสักเท่าไหร่นะครับมันจะอยู่ด้านข้างซะส่วนใหญ่นะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเวลา 4 โมงเย็นนะครับของอีกวันหนึ่งแล้วนะของวันศุกร์ที่27นะครับผม test ใส่น้ำแข็งกด test ตอนแรกอ่ะก็คือวันเมื่อวานนี้ใช่ไหมตอนเที่ยงประมาณเที่ยงใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูน้ำแข็งที่เหลือนะทุกคนนี่ยังเหลืออยู่ครึ่งแก้วเลยนะครับยังเหลืออยู่ครึ่งแก้วนะครับก็ถ้ามองจากเงี้ยอาจจะดูเหมือนเกือบครึ่งแก้วนะครับแต่ถ้าของจริงก็คือน่าจะประมาณครึ่งแก้วเกือบครึ่งแก้วแล้วกัน เนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะปล่อยมันตามธรรมชาตินะครับน้ำแข็งยังเหลือเยอะเลยนะผมว่านะครับน้ำแข็งยังเหลืออยู่เยอะเลยนะทุกคนนะครับเนี่ยประมาณเกือบครึ่งแก้วเลยทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะปิดฝานะครับอันนี้คือน้ำมีน้ำอยู่ด้วยนะแล้วคือความแบบว่าไม่ต้องห่วงเลยเรื่องปิดสนิทนะครับเนี่ยปิดหมุนเนี่ยผมก็ไม่ได้หมุนแน่นแบบสุดมือเลยนะก็คือประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำจะหยดจะอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ ก็คิดดูแล้วกันว่าตอนนี้ก็ถือว่ามันเกิน 24 ชั่วโมงแล้วอ่ะตอนนี้ 4 โมงเย็นใช่ไหมตอนเริ่มตอนเที่ยงเมื่อวานก็เที่ยงวันนี้ก็ 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ 4 โมงอ่ะอีก 4 ชั่วโมงอ่ะ ก็อีกเป็นประมาณ 28 ชั่วโมงแล้วผมว่านะนี่ถ้าเกิดผมไม่ได้ไปทำอะไรนะถ้าปล่อยมันไว้แบบนี้นะได้ 30 ชั่วโมงสบายๆเลยนะเพราะดูแล้วน้ำแข็งยังเหลือเยอะนะครับปล่อยอีกสัก 2 ชั่วโมงนี่คือสบายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเก็บความเย็นดีมากๆนะทุกคนผ่านแน่นอนนะครับในเรื่องของระบบเก็บความเย็นนะแล้วก็ตอนที่ผมเทสใช่ไหมผ่านไปสัก 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมก็ลองมาเช็คดูนะครับไม่มีไอ้น้ำเกาะนะทุกคนไม่มีไอ้น้ำเกาะนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามันมีไอ้น้ำเกาะนะทุกคนหมายความว่ามันอาจจะรั่ว ระบบของการสูญญากาศภายในที่เอาไว้ป้องกันอุณหภูมิเนี่ยน่าจะรั่วนะถ้าเกิดของใครมีไอ้น้ำเกาะนะครับพวกนี้เขามีรับประกันนะครับถ้าเกิดซื้อจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของไทยเนี่ยเขามีรับประกันสามารถเคลมได้เปลี่ยนได้นะแต่ว่าคือบางคนซื้อจากร้านที่ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมีในเรื่องของการรับประกันการเคลมการอะไรจะง่ายไหม จะสะดวกเหมือนกับร้านที่ซื้อจากในไทยหรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็ลองเทสนะครับวัดอุณหภูมิดูนะทุกคน ภายนอกขวดเนี่ยบริเวณผิวของแก้วเนี่ยนะครับ กับอุณหภูมิที่ตรงที่วางอ่ะพื้นที่วางอ่ะโอเคใกล้เคียงกันเลยนะก็คือแทบจะไม่มีแบบความเย็นอะไรหลุดรั่วออกมาสักเท่าไหร่เลยนะพอดีเมื่อวานเนี้ยเป็นวันที่อุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากเย็นๆสบายๆ31 32 องศานะครับพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับแต่ว่าเวลาวัดที่บนฝาเนี่ยตรงฝาเนี่ยมันจะเย็นหน่อยเพราะมันเป็นแค่พลาสติกธรรมดาไม่ได้มีระบบป้องกันความเย็นอะไรนะครับตรงนี้จะเย็นหรือถ้าบางทีถ้ามีความมันชื้นเยอะๆบางทีอาจจะมีไอ้น้ำไอ้เนื้ออะไรบ้างนะแต่ว่าตรงนี้เย็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจับตรงนี้จะไม่รู้สึกเลยถึงความเย็นข้างในนะครับเพราะว่าเขามีระบบป้องกันอุณหภูมิอย่างดีทีเดียวเลยนะครับแก้ว TYESO ตัวนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วน้ำแข็งยังอยู่สบายๆเลยนะครับยังอยู่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็บริเวณน้ำตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ก็ตีสักครึ่งแก้วนะครับตีสักครึ่งแก้วนะครับที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไอตัวยางซิลิโคนที่รองก้นแก้วเนี่ยมันทำให้หนึบดีมากเลยนะเวลาวางนะครับในพื้นที่ที่มันมีความลื่นมันไม่ต้องห่วงเรื่องว่ามันจะลื่นไถลหรือว่าแบบลื่นล้มอ่ะหรือบางทีวางแบบมันมีเอียงนิดหน่อยอะไรเงี้ยบางทีลื่นได้นะถ้าพื้นมันเอียงหน่อยนึงนะครับแต่พอมีตัวยางซิลิโคนตัวนี้รองเนี่ยโอ้โหทุกคนหนึบดีมากเลยนะครับบางทีจับดันเนี่ยเข็นเนี่ยแทบไม่ไปเลยนะครับคือมันดูดกับโต๊ะดีมากเลยเฉพาะพื้นที่เป็นโต๊ะมันๆโต๊ะหินอะไรแบบนี้นะครับมันเกาะแน่นดีมากใช้ได้เลยตัวซิลิโคนเนี้ยดีมากๆนะครับแล้วก็คุ้มดีทุกคนถ้าเกิดว่าซื้ออยากจะเอาความมั่นใจจริงๆนะครับซื้อมาแล้วเนี่ยอยากจะตรวจเช็คนะว่าตัวเองได้ของแท้หรือเปล่านะไปหาบ้านใครที่มีหลอดสีม่วงอ่ะหลอด black light ทุกคนลองเอามาฉายดูนะบริเวณข้างๆแก้วเนี้ยจะเจอโลโก้นะครับที่เขาแอบสกรีนเอาไว้เป็นสกรีนด้วยสี black light อ่ะสีเรืองแสงอ่ะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะต้องมองด้วยหลอด black light อย่างเดียวก็จะเจอนะครับอันนั้นก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร ซื้อนะครับจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะของไทยเนี่ยก็จะมีอยู่แบรนด์เดียวแหละที่เป็นร้านอีโคช้างนะครับลองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็ร้านนั้นก็จะมั่นใจหน่อยเพราะว่าเป็น Official Mall แล้วก็ได้ของแท้ 100% แน่นอนเขามีรับประกันสินค้าด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปถึงแล้วนะครับใส่น้ำเย็นมีไอน้ำเกาะอะไรแบบนี้เขาสามารถที่จะเคลมเปลี่ยนได้ทุกคนราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อนะครับจากร้านข้างนอกแต่ว่าเขาบอกว่าของเขามั่นใจได้ว่าเป็นของแท้ 100% เนี่ยก็ลองเอาหลอดแบล็คไลท์ส่องดูนะว่าเจอไหมตัวลายสกรีนนะครับ ดูเกรดดูงานอาจจะรู้ว่าของแท้กับของไม่แท้นะครับเขาก็จะมีใบรับประกันอะไรแบบนี้มาให้นะทุกคน ก็ลองดูแล้วกันนะใครชอบแบบไหนนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดเอามั่นใจก็คือราคาสูงหน่อยแต่มันมีรับประกันนะแล้วก็ได้ซื้อส่งสต็อกส่งจากไทยนะครับในเรื่องของการรับประกันอะไรก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจหน่อยใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ